เราจะนั่งรถกันไปที่กลางเมือง Ho Chi Mihn นะคะ ค่ารถก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน หรือประมาณ หนึ่งร้อย บาท
จินเจ้า เราก็มาถึงเวียดนามแล้วนะครับ อันนี้ไปหาเฝอกินก่อน ตัวนี้
เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทไทย
อืม น่ากินมาก อืม อร่อย อิ่มแล้วครับ ไปหาอะไรกินต่อ
ไปกินบันหมี่กัน บันหมี่มาแล้ว อันนี้เป็นบันหมี่หัวไหล่หมูนะคะ
อุ้ย
Post Office Center นะคะ ของไส้ง่อนค่ะ ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางที่ทำการไปรษณีย์ของไส้ง่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นที่ขายของฝาก แล้วก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว city tour นะคะ ดูรอบเมืองไส้ง่อน เป็นสถาปัตยกรรมจากฝรั่งเศสนั่นเอง ไปนวดกัน ดาว สามหมื่นสี่พันดอง หรือประมาณ สี่สิบห้า บาท มานวดแล้วก็มาทำเล็บค่ะ
พาคุณนายมาทำเล็บ ผมก็มานวดเท้านะ ครั้งแรก จะบอกว่ารู้แล้วทำไมผู้หญิงชอบทำเล็บ เล็บเงา เล็บนิ่ม สวย
สะอาดอะ
มันดูแล้วสะอาดอะ จริงๆนะ รู้สึกว่า ติดใจมากเลย เล็บเท้าขอโทษนะ ดูเล็บเท้า มันเงา มันสะอาดแต่บอกไม่ถูก ชอบ ทำเล็บเสร็จแล้ว ทำเล็บเสร็จแล้ว มืดพอดีเลย ฟ้ามืดเลย
เมื่อกี้ฝนตก
เวลาน้อยมาเที่ยวแค่ น่าจะแค่ครึ่งวัน เดี๋ยวต้องกลับแล้ว
ตอนนี้เราเดินผ่านโอเปร่าเฮาส์นะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเที่ยวแล้ว ได้แต่เดินดูเนาะ
มันเป็นไส้กรอกนะฮะแล้วมันย่างบนหินเนี่ย คลุกหม่าล่ามาด้วยมั้งเหมือนจะเป็นหม่าล่าเหมือนเห็น
เหรอมีผงหม่าล่าด้วย ของโปรด โอ้ยร้อน ระหว่างเดินก็คอแห้งนะคะ ก็เลยซื้อน้ำผลไม้ อันนี้จะเป็น Mango Passion Fruit Tea ค่ะ ยี่สิบห้า เค สองหมื่นห้า
นี่คือร้านเบียร์กับปลาหมึกย่างปลาหมึกตัวเขาใหญ่มากเทียบกับมือโหบ้านเราเล็กไปเลยนะ
เขาอยู่กับใกล้ทะเลไงอันนี้น่าจะเป็น
อันนี้บอกว่า
feel แบบปลาหวาน เนื้อย่างอะไรเงี้ย ที่นี่เป็นอาหารทะเลสดๆนะคะ
ฮ่า
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน
นั่งทานกับสาวเวียดนามด้วย
Hi. อร่อยค่ะ
อืม เอ้า
ไม่ต้อง
มาไม่ต้อง
เนาะ
โอเค
อ๋อ ใกล้ไปปะ กลับแล้วนะคะ บ๊ายบายเด็กๆลาก่อน ไว้เจอกันใหม่ที่เวียดนามนะคะ